เอ้ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เขาลงละ
มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
ไม้ไปห่อไม้ไปห่อ
อย่าให้หนีห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ชนเลยเปล่าเขาก็เยอะแล้วนะพี่แล้วแต่พี่แล้วแต่ฝั่งนู้นเลย
ไอ้อ้วนว่าไงอ้วนคุยกับเขาว่าไงอ้วน
พี่ยังมีคนโกงเหล้าอยู่ผับอยู่เลยอ่ะพี่คิดว่าไง
ใครโกงไอ้อ้วนเขาว่าไงบ้างอ้วนเขาพร้อมยัง
พี่บอก
ทักอะไรมาแล้วพี่เอาเลยก็ได้นะ
เอาเลยไปเลยค่อยๆขับไปสองแถว
แต่เขาอยู่ในรถนะเขาอยู่ในรถนะ
ค่อยๆขับ
บัมเลยบัมเลยถ้าเขาอยู่ในรถอะ
ไม่ต้องบัมไม่ต้องบัมเบลเสียเวลาไปจอดลงเล่นเลยซ้ายมือเอาอะเอาไปวัดก็วัดเลยเอาไปวัดก็วัดซ้ายเลยเราไปจอดซ้ายเอาเลยวัดเลย
ไอชุดไม้อะมาหน้า
รถกระโดดเลยระวังนะค่อยๆขับ
เขาตัวปืนเขาเยอะเหมือนกันนะตัวปืนประมาณ3 คัน 4 คันนะพี่
น่ะใครมีปืนช่วยเล่นกันก่อนนะช่วยยิงให้ตก
ก็ขับไปนะใจเย็นก็ขับไป
ค่อยๆเล่นนะอย่ามั่วนะเว้ยถ้าเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วยนะอย่าปล่อยเพื่อนนอนนะ
จอดลงไป
ชุบกันเยอะๆนะ
จอดตรงข้ามจอดตรงข้ามตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
เพื่อนตายอย่าห่วงเล่นชุบเพื่อนขึ้นมา
อยากได้กลิ่นอายบัมรถหรอวะแบบตีตอรี่
กินไอตีกลางถนนรถหามมาดิพี่ทรงเนี้ย10 ล้อหามมาทรงเนี้ย
400 โลต้องมา
ลงพร้อมกันพวกมึงอ่ะไอชุดไม้ลงแล้วยืนข้างหน้าเลยใครถ้าไปมันเล่นอะไรก็ปล่อยมันเลยมึงลงเลยพวกมึงลงเลยมายืนข้างหน้าเลยปืนขาตายมีกูคาเบผัดแล้วใครอีกอ่ะ
ไปยิงให้ตกดิ
ผมพี่
ยิงให้ตกก่อนแล้วเปิดก่อนเลย
เดี๋ยวคอยยิงตก
ลงเลยที่เหลือลงเลยไม่ได้ขาตายลงเลย
รอเขาลงเยอะค่อยๆนี่นะ
รอลงเยอะค่อยใส่นะ
รอลงเยอะก่อนรอลงเยอะก่อน
เขาขึ้นรถนะเว้ยพี่เขาเหมือนจะไม่ลงนะ
ปล่อยเขาดิไม่ลงก็ปล่อยเขา
400 โลค่าไปแดกอ่ะไฟตรงเนี้ย
แค่ไม้กินแค่ไม้พอไม้เปิดอ่ะที่เหลือโดนยิงแล้วค่อยกินใครที่เล่นอ่ะ
ฉีกเข้าไปเลยเหรอ
ไปเลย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 
ตกคันซ้ายสุดตกสองตกสองคันซ้ายสุดตกสอง
เอ้ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เขาลงละ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
สวยเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา
เล่นเดินนะ
ชุบชุบชุบเลยชุบดาวเลย
ชุบชุบจุ่มหน่อยชุบแล้วพี่
เออเล่นไป
จุ่มจุ่มยังจุ่มยังจุ่มแล้ว
ปล่อยม็อกคนเดียวปล่อยม็อกคนเดียวเลยปล่อยม็อกคนเดียวเลย
ม็อกมันโดนผมนะ
ปืนอยู่กับผมตัวหนึ่งพี่
เออ
ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อย
จุ่มยังเนี่ย
ผมยิงตกไว้ให้อยู่ตลอดเนี่ยคนหนึ่ง
เอเด็กเอเด็กเอาดิเอเด็กเอเด็กเอเด็กเอาดิ
ปืนตกปืนตกปืนตก
เอเด็กเจ็บแล้วผัด
ช่วยเพื่อนด้วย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 
ห่อได้ห่อห่อได้ห่อ
ลำโบแดง
ด้วยอย่าตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะไปช่วยเพื่อนด้วยเร็วเร็ว ฝั่งนี้เยอะไปฝั่งนี้เยอะไปไปช่วยเพื่อนหน่อย
เยลโล่โทรไฟไว้นะเดี๋ยวพี่ไปไล่พวกปืนให้
ไม้ออก ตายตาย
ห่อได้ห่อเลยเบลสั่งได้ห่อเลย
ตายห่อเลยห่อเลย
ห่อได้ห่อเลยห่อได้ห่อเลย
ไม่มีอะไรทำเส้นรถเส้นรถรอเส้นรถไป
มันจะหนีมันจะหนีมันจะหนี
ไม้ไปห่อไม้ไปห่อ
อย่าให้หนีห่อเลยห่อเลยห่อเลย อย่าให้หนี
ถนนถนนด้วยถนน
รถขึ้นรถขึ้นรถดิ มันหนีแล้ว
ตายตายตาย
ห่อเลยห่อเลยห่อไปเลย
เจพี่
ออกซ่อมรถแล้วห่อออกเลยตำรวจมาค่อยหาเกี้ยว
ห่อดิห่อคนนี้ดิห่อไปแล้ว
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเดี๋ยวกูเล่นปืนบนรถให้ก่อน
ไว้ที่ไหนไว้
ปืนบอกห้าเอ้ยปืนบอกห้ารถอ่ะสองคันประมูลเอาดิไอ้ผัดรถประมูลปืนบอกห้า
ใครไม่ทำอะไรไปสเกลตำรวจเลย
ไอ้รถบอกห้าไล่ดิปืนบอกห้าคันนั้นอ่ะรถสี่เอาดิ ไล่เลยไล่เลย ไอ้ฟ้านี่มึงใช่ไหมเอากูดิคันเนี้ยไหวอยู่
ไม่ใช่
ออดี้อะพี่มันอะปืน
เออกูไล่อยู่มึงเล่นเอาไงให้หมดห่อให้หมดเปเปอร์เอามาให้หมดเลย
เอาหมดแล้วพี่กำลังจะออกกันแล้ว
แล้วออกแล้วนะ
ออกเลยก็ได้นะออกเลยออกเลย
เอาเลยไปแยกกันเลย
เอาเลยนะผมไม่ได้อยู่แล้วนะ
พี่ซีแซงได้แซงหมดเลย
เอาให้จบนะเว้ยไฟเดียวอ่ะแม่งเสือของเยอะ
ปืนเขาอ่ะปืนอ่ะ
กูไล่คันหนึ่งอยู่กูไล่บอกสี่คันหนึ่งอยู่
ไม่มีศพอ่ะ
น้อยนะอุ้มดีๆนะตำรวจ20
กูไล่บอกห้าคันหนึ่งอยู่นะเว้ย
ชุบชาจัด
ผมผลักขึ้นเขานะเพื่อนวิ่งเส้นถนนเยอะจัดเลยพี่
เออเมืองบนนี่มีตำรวจฟังเส้นบ้านเอเซฟเก่ามีตำรวจฟังบ้านเอเซฟเก่ามีตำรวจขับมาเลย
เดี๋ยวผมโยก
เอามาให้หมดนะมึงรอดูเผื่อเขาแคสด้วยนะเผื่อเป็นคนแคสรอดูด้วย
ถนนมันคนอื่นเลยพี่จี้
ไอ้คันนี้เอาไว้ได้อย่าให้หลุด
อย่ามาเขาเยอะนะพี่อย่ามาเขาเยอะนะ
ตัดเข้าถั่วเก่านะ
พวกเป็น
เทสลาเล่นในเมืองหน่อยเทสลาเล่นในเมืองหน่อยไปค่อยๆเข้าบ้านที่หลังเข้าที่เคส
แจ็คอะไรเยอะนะ
เข้าบ้านเดี๋ยวกูรอบ้าน
ไปห่อเปไว้
ไปเข้าที่
ไปห่อเปไว้แล้วไม่อุ้มไปอ่ะ
เปอย่าเพิ่งเข้าบ้านได้ปะไปห่อที่อื่นได้ปะรวม
ไปหา
ลากให้ผมลากให้
คู่ไปเปลี่ยนก็ได้นะ
เป
ไปเปลี่ยนที่อื่นเลย
ไอ้ขี่ไปก่อน
ดูศพแคสหน่อยเมืองบนน่ะอยู่ไหนศพแคสอ่ะ
เปว่าหลุดวะแป๊บนึง
อย่าเพิ่งรีบเข้าบ้านนะ
เออเพิ่งรีบเข้าบ้านนะเว้ยมึงดูตรงที่นั้นเผื่อเป็นคนแคส
เมืองปกติ
ไอ้ดาเวทอุ้มนะ
แก๊งอุ้มนะ
หลายแก๊งอุ้มมึงเล่นใจเย็นฟังเมืองบนนี่ตำรวจเลยแถวคุกไม่มีตำรวจเลย
เขาขึ้นได้หมดเลยนะ
เล่นแถว
มายังไพมอน
นี่ป้ารถมันแรงยังวะไอ้สักขนาดนั้นอ่ะ
มีใครมือว่างบ้างมีใครมือว่าง
รถแม่งแรงชิบหายหรือรถเราช้าพี่
เยอะให้นะเดี๋ยวเอาเปเยอะให้
มีใครมือว่างบ้าง
รถพี่กึ่มพี่รถพี่กึ่ม
มีศพ
ไปหาที่เปลี่ยนเลยใครที่
เฮ้ยรถมันแรงวะหรือว่าผมช้าวะไอ้กลัวรถเราช้าแหละ
ไปเปลี่ยนตรงค่ายทหารก็ได้นะในโกดังอ่ะในโกดังค่ายทหาร
ไปช่วยคุมหน่อยไปช่วยคุมหน่อย
ใครไม่ได้อุ้มไหมเอาศพไปพี่เยลโล่หน่อย
อยู่ไหนเยลโล่ไหน
ใครเปไปเจอ
ช่วยไอ้นี่เลยพี่ครบเพื่อนเลย
ผมเปพี่เบลเจอไหน
ไม่ใครเปอ่ะไปเจอโกดังค่ายทหารโกดังแดงอ่ะแล้วใคร
นะตรงวงแดงนะโกดัง
ขวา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 ขึ้น
คนนึงไปเอาห่อมาด้วยนะที่เลเวลก่อนไปเอาห่อที่เลเวลก่อนแล้วไปเปลี่ยนที่ค่ายทหารนะ
แตกฟ้าแตกว่าหลังตำรวจสวนไปนอกเมืองเยอะตำรวจสวนไปนอกเมืองเยอะอะโหลเส้นเมืองบนเลย
ไหน
แต่พี่เส้นฝั่งไหน
เส้นไหน
เส้นฝั่ง
เส้นไหน
ไอเออใช่
ใช่ใช่ใช่
ไอ้แถวเก่า
ขอถามหน่อยดิคือคนเขาเยอะกว่าเราเหรอวะถึงเราหอบเปีย
เอาไปทิ้งไว้เนี่ยเมื่อกี้
ไอ้ป้าหลุดนะเว้ยกูโดนชน
โทษครับพี่โทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เบิกกัน
ฟังเอ้ยค่อยๆฟังค่อยๆฟังกูนะตำรวจไล่เคสใครไม่รู้อุ้มไปข้างนอกเมืองเยอะมากไปทางไอ้เนี่ยโฮมโปรอะไปทางไอ้เนี่ยทางไปเส้นโฮมโปรหน้าคุกใหญ่อะ
ผมเลยเยอะ
เออมึงหักเขาบ้านไปเล่นแถวบ้านแล้วก่อนเลยมาไล่ตาเวทอยู่ใช่ไปเยอะมากในเมืองเหมือนจะโล่งนะ
นะผมเข้าเมืองมาแล้ว
เข้าเมืองมาแล้วผมเข้าเมืองมา
ตำรวจขับผ่านเส้นไอ้นี่ไปนะ
ไอ้เปแบ่งกับบ้านเลยเอามาห่อบ้านไว้เลยเปอ่ะเดี๋ยวกูไปช่วยมา
ตำรวจคันนึงเมื่อกี้
ของกู
ตำรวจขับผ่านเส้นอากินะไปคนนะ
มีใครว่างปะ
เอาไม้กูมา
อุ้มอยู่นะ
เอาไม้กูมาให้ได้มาบ้านมาเจอบ้านมามันอยู่ไหน
ตรงเขาโดดร่มมาเดี๋ยวไป
ไม่อุ้มกับใคร
กับเบต้า
ไอ้ที่เบต้าอีกแล้วเหรอ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่หมิ่นละหมิ่นกันละ
เยี่ยพี่เบต้าพูดเหลือเชื่อ
บ้านนะสิ
ไม่เจอบ้านปั๊มบ้านเรา
พี่ดามาขึ้นคันผมปะล่ะ
เออดาไปผัดดาไปผัดไป
ผมถือเปอยู่พี่ดาอยู่ไหนอะ
โดดร่มเหรอ
ไหนนะ
เขาโดดร่มเขา
โดดด้มไปแล้ว
โคเคนเหรอโคเคนเหรอผมอยู่แถวบ้านเลยเนี่ย พี่ซีเนี่ยพี่ซีมาเอาเปไปปะ
เออเดี๋ยวว่าเปมึง
โดนไล่อยู่เขากินาโดนไล่อยู่เขากินานะ
โดนใครโดนใคร
เพื่อนมันเหรอ
โดนตำรวจหรือ
ไหนผัด
ไอเขา
โดนอะไรวะไอ้มูกูถามมึงดิ
โดนอะไรไล่โดนตำรวจหรือใครอะไร
มโนโดนไล่อยู่ใครนะไอ้นี่เขากินาเขากินา
โดนอะไร ใ
ครไล่ล่ะใครไล่
ตำรวจคนเดียวตำรวจ
เออเอาให้หลุด ไอ้ผัดมาบ้านผัดกูอยู่บ้านแล้ว
เปลี่ยนเปที่ไหนขออีกรอบ
บ้านเลยนะ
ผัดชุดลงรถไปชุดลงรถชุบลงรถเลยชุบลงรถเลยข้างในลงรถ
พี่ซีไปเล่นเองเดี๋ยวผมไป
ไอซีมอนไปลงรถข้างในรถแล้วล็อกประตูก่อน
ขออนุญาตโทษเทศพี่ดาก่อน
ชุบเลยซีมอน สไลด์ออกหน่อย พี่เล่นเองที่มันเหรอ
พี่ผมไม่มีห่อนะ
พี่มีอยู่ ไอ้เหี้ยบั๊กอะไรวะเนี่ย ซิมอนถามหน่อยมีเคสมาเปลี่ยนที่บ้านอีกป่ะพี่กำลังเอาออกมีใครว่างมาเอาเคสพี่หน่อย56ห่อ55
แล้วมันบอกอยู่มึงบอกอยู่เวทีมึงไปรอคาสิโนเลยไปรอคาสิโน
เอาเปมาเปลี่ยนบ้านได้อีกนะเอาเป
ใครบอกสเตเดียม
นะพาไฟฟ้านะ
ผม หลง
เออยู่ไหนอีก
ไอ้พี่ดาอยู่ไหนแล้วพี่ดาอยู่ไหนแล้ว
ไอ้นิวเล่นไอ้นิวมึงอุ้มแทนกูได้ป่ะมึงเอาเปมาทิ้งในบ้านแล้วอุ้มแทนกู
ฮัลโหลพี่ดาอยู่ไหนนะไอ้นั่นพี่ดาผมเลย
ไอ้นิวมาหลังบ้านเอาเคสหลังบ้านไอ้นิวมาเอาเคสหลังบ้าน
เออเจอในปั๊มไดโนเสาร์พี่ในปั๊มไดโนเสาร์
ตามไปปั๊มไดโนตำรวจสวนไปคันพี่
เอาเหรอ
ไพมอนได้ไหมแล้วมันจะหมด
ไอ้นิวมาไอ้นิวมานี่มา
ผมปั๊มไดโนก็ได้
กูถึงแล้ว
รีบไปรีบไปมาแถวนี้เอาถุงห่อไหมกูคลิปถุงห่อมาเลข75
ผมห่อไปแล้วอ่ะ
เออไปเดี๋ยวตำรวจมาห่อ56ไอ้ดิว556
อ้วนกระจายเข้าเมืองให้เคสหนึ่งนะ
บ้านเสียไม่ได้มีตำรวจใช่ปะเมื่อกี้ก่อนนั้นเนี่ย
ทีอ่ะ
เออมีฮอขึ้นไปทางเขาอำนวยนะ
ซีมอนอยู่ไหนวะซีมอนพี่เอาเคสไปมาห่ออีกมีห่อปะซีมอน
ไม่มีพี่ในตู้มีไหม
เดี๋ยวให้ไอดิวรีบออกไอดิวเดี๋ยวตำรวจมาชุบเลยไอรีบออกเดี๋ยวตำรวจมาห้องมึงอ่ะมึงออกไปก่อนดิ
เสร็จละ
ไม่ต้องยิงหรอกซีมอนเล่นคู่เลยได้นะไวกว่า
ได้พี่ได้
เมื่อกูคงไม่ตายสองหรอกมั้ง
โอเคพี่
ไม่พบสาเหตุการตายซีมอน
เดี๋ยวค่าด้วยมีดมันปุ้นไม่ค่อยได้หรอพี่ช่วงเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้57เคสเนี่ยจำให้พี่หน่อย มอกเอาไปว่ามอกมึงอุ้มไหม
เองไหม
มอกอุ้มไหม
ไปเอามา
57มึงเติมมาเรียบร้อยก่อนได้ตำรวจไม่มาเติมไม่เรียบร้อยก่อนซ่อมไม่เรียบร้อยเลย57นะมอกห่อ57
เออละ
มีถุงห่อว่ามึงไงตัวมีปะ
ฮะ
ถุงห่อตัวมีไหมถ้ามีคลิปไหมกูจะได้ไม่ต้องโดนจับเยอะเลข75เอ้ยฮัลโหลมีเปย์มีเปย์อีกไหมมีเปย์อีกไหมมีเปย์อีกไหม
มีอยู่ปั๊มสาหร่ายแล้ว
เออมาบ้านเลย
บ้านแซด
ศพหลุดนะผมศพหลุด
มาบ้าน
ผมคิดว่าน่าอุ้มมันเยอะรอบเนี้ยอุ้มมันทุกแทบทุกคน
เอออุ้มให้หมดเอาเคสให้จบมอกเขาส่งมาจากบ้านแล้ว
เหลือว่างอยู่ประมาณ6 7 คนไม่ก็10 คนได้
กลุ่มใหญ่
กลุ่มใหญ่มึงเซตไหนสักเซตหนึ่งแล้วรอซ้ำศพถ้าเพื่อนเกมโอเคป่ะ
ตำรวจอยู่บ้านคันนึง
ตำรวจอยู่หน้าบ้านคันหนึ่งหลังบ้านมังมอกระวังนะ
ป่าอย่าเพิ่งเข้าพี่
อยู่หน้าบ้านตำรวจอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยววน
โดนว่าจะเข้ามานั่นเติมน้ำมัน
ตำรวจคันเดียวที่เข้ามาก่อนก็ได้นะ
เข้ามาก่อนได้ตำรวจคันเดียวอ่ะเข้ามาเลย
เดี๋ยววน
ฮอแท็กว่าลำนึง
ขอแหกเข้าเมืองให้หลุดก่อนอ้วนเอาเข้าใต้ท่อให้หลุดเข้าท่อเลยเข้าท่อเลย
ได้
เข้าท่อยื้อเลยไม่มีใครเล่นท่อนะพวกเราอ่ะเล่นท่อหน่อยไอเข้าบ้านได้ไอดิวไอเจอ่ะไอเจอ่ะ